ศรรามตอบแล้วทำไมอันฟอลโล่ไอจีน้องวีจิ เรียกว่ากลายเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวไปแล้วค่ะสำหรับหนุ่มศรรามที่ตั้งแต่เจ้าตัวได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับภรรยาอย่างสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ลงอินสตาแกรมหลายคนต่างก็เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มศรรามรวมกันเป็นอย่างล้นหลามพร้อมกับทางด้านสาวติ๊กก็เริ่มที่จะกลับมาทำงานในวงการอีกครั้งเพื่อแก้ไขสิ่งที่ตัวเองทำผิดพลาดและถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของสาวติ๊กก็จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์ภาพลูกสาวอยู่เสมอแต่งานนี้กลับมีประเด็นเกิดขึ้นเมื่อทางหนุ่มศรรามได้กด อันฟอลโล่ ไอจี ของน้องวีจิ ซึ่ง ไอ จี นี้เป็น ไอ จี ที่สาวติ๊กนั้นตั้งครรภ์กับน้องวีจิช่วงแรกๆและชาวเน็ตหลายคนยังเข้าไปถามเรื่องนี้กับทางด้านสาวติ๊กโดยสาวติ๊กยังได้ออกมาคอมเมนต์ตอบชาวเน็ตเพียงสั้นๆว่าเจ็บแต่จบค่ะ ล่าสุดหนุ่มศรรามได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นเพราะว่าสาเหตุอะไรจนถึงได้กด อันฟอลโล่ ไอจี ดังกล่าวงานนี้หนุ่มศรรามได้ออกมาเผยว่าต้องทำให้เขาใหม่เพราะว่าจะได้อัปเดตพัฒนาการของเขาเริ่มทำเองหมดครับแล้วก็ทำช่อง YouTube ด้วยส่วน ไอ จี อันใหม่เวลาเขาโตขึ้นจะได้เห็นพัฒนาการของตัวเขาเองด้วยครับทำไว้ให้ลูกครับจะมีรูปเก่ามาลงด้วยซึ่ง ไอ จี นี้ก็จะมีทั้งผมถ่ายเองและมีคนช่วยถ่ายด้วยเริ่มทำรายการในช่อง YouTube ด้วยครับพร้อมทั้งหนุ่มศรรามยังบอกด้วยว่าสร้างเก็บไว้ให้ลูกดูตอนโตไว้ดูพัฒนาการของเขาตอนเด็กๆงานนี้หลายคนคงจะหายสงสัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นกันแล้วล่ะค่ะ